สวัสดีค่ะ แม่แมวนะคะ เป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรนะคะ ชื่อว่าชื่อว่า กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรเรือนบัวดอกไม้ประดิษฐ์ค่ะ ค่ะ แม่แมวนะคะ เดิมทีไม่ใช่คนพื้นถิ่นที่นี่นะ แม่แมวเป็นคนจังหวัดสกลนครค่ะ แล้วก็ ได้รับการชักชวนจากพี่ชายพี่สะใภ้ซึ่งมาอยู่ที่ศูนย์ศิลปาชีพอะค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ มาอยู่เป็นนักเรียนศิลปาชีพของพระองค์ท่านพี่ชายกับพี่สะใภ้นะคะ เป็นครอบครัว แล้วก็ชวนชักชวนน้องๆลูกหลานเนี่ยเข้ามาฝึกอาชีพเพื่อทำรายได้เสริม แม่แมวเข้ามาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ เข้ามาฝึกทำดอกไม้ประดิษฐ์เนี่ยกับพี่สะใภ้นะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ แล้วก็มาทำดอกเล็กๆนะคะ เป็นเศษผ้า เอาเศษผ้ามาทำ ทำเป็นดอกจุ๊บจิ๊บ ดอกยิปโซ ดอกม่านพระอินทร์ ดอกลัดดาวัน พวกนี้ค่ะ ซึ่งเอาเศษผ้าจากพี่สะใภ้ที่เขาทำนะ เอามาประดิษฐ์ แล้วก็เอาออกมาขายตามตามภาษานะคะ เมื่อก่อนเนาะ แล้วก็เอาออกมาขายแล้วมีแต่คนบอกว่าสวย เอามาขายแล้วจัดเป็นกระถางเล็กๆ ไม่สวยหรอกค่ะ ไม่ได้มีเทคนิคอะไรทั้งนั้น เอามาขาย และอยู่มาอยู่มา เอ่อ ก็เอาไปเสนอขายให้กับ สวนจตุจักร มันมีร้านค้าที่เขามีชื่อว่าร้านบางไทรดอกไม้ประดิษฐ์ เราลองเอาไปเสนอดูนะ เขาเขาก็เลยสั่งเป็นออเดอร์มา ค่ะ ตั้งแต่บัดนั้นมาเราก็ได้รับออเดอร์ เขาสั่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เขาไปทำตลาดแล้วก็ขยายตลาด แล้วก็ ต่อมาพอหลายปีต่อมาแม่แมวก็พัฒนาขึ้นค่ะ ก็รวบรวมกลุ่มแล้วก็ชักชวนกันนะคะ มาเอาชิ้นงานเนี่ยมาเสนอให้กับศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ คือที่นี่ค่ะ ปัจจุบันนี้ เปลี่ยนชื่อมาเป็นสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยนะคะ แล้วก็เอาขึ้นมาเสนอขึ้นมาประกวด ก็ปรากฏว่าเราเนี่ยได้รับรางวัลที่หนึ่ง บ้าง แล้วก็ได้รับ ให้มาอยู่แถวหน้านะคะ เป็นดอกไม้ที่สวยงามและเป็นดอกไม้ที่แปลก แล้วก็มันปราณีตอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ก็มีหน่วยงานหลายๆหน่วยงานที่เข้ามาเยี่ยมชมที่สถาบันแห่งนี้ เขาก็มาแนะนำมาแนะนำพวกเราค่ะ แล้วก็ให้เราไปเรียนรู้แล้วก็ไปต่อยอด แล้วก็ให้ให้ไปทำตลาดอย่างนี้ พอ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนั้นน่ะกลุ่มน่ะค่อนข้างเป็นปึกแผ่นค่ะ แล้วก็รวบรวมกัน แล้วก็ทุกๆคนน่ะทำเป็นมีความชำนาญกันหมด แม่แมวก็เลยคิดว่า เราน่ะจะมานั่งตัดด้วยมือด้วยอะไรนี่มันไม่ทันแล้วออเดอร์มันก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้น แล้วก็วิธีการทำตลาดของเราก็คือเจาะกลุ่มคนที่แบบว่าที่บนบนขึ้นไปนะคะ ปรากฏว่าได้ตรงกลุ่มเป้าหมายกลุ่มนั้นมีความต้องการผลิตภัณฑ์ของเราไปบริโภคเป็นจำนวนมาก แล้วก็มีเสียงเข้ามาบอกว่าเขาน่ะรอเสพงานเราเนี่ยเสร็จเมื่อไหร่นะให้บอกเขา เพราะว่าเขารอเสพชิ้นงานอันนี้อยู่ เราก็คิดว่าโอ้ชิ้นงานอันเนี้ย มันคงสำคัญมาก มันคงสวยนะ คงทำตลาดได้ แล้วก็ คงเป็นอาชีพที่มั่นคงได้ แม่แมวก็เลยแบบว่า ชวนกลุ่มให้มัน เอามาตั้งกลุ่มว่าเออให้เราเป็นประธาน ให้เธอเป็นรองประธานนะ ให้คนนี้เป็นประชาสัมพันธ์ คนนั้นทำการตลาดนะ อย่างเงี้ยเจาะกลุ่มลูกค้า แล้วเราก็เสนอผลิตภัณฑ์ แล้วก็ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา สำหรับที่ทำการกลุ่มของเรานะคะ อยู่ที่เลขที่ สามสิบสองทับสอง นะคะ หมู่สี่ ตำบลช้างใหญ่ อำเภอบางไทรนะคะ นั่นก็คือเป็นบ้านเราด้วยค่ะ เวลาประชุมกลุ่มต่างๆ บางครั้งก็ประชุมที่บ้านด้วย แล้วก็เรามีสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยนะคะ เปิดโอกาสให้เรามาเช่าพื้นที่นะคะ มาเป็นผู้ประกอบการภาคเอกชนเพื่อจะโชว์สินค้าที่เราผลิตขึ้นมาค่ะ เมื่อมีสินค้าใหม่ๆ เราก็จะเอามาอัปเดตตรงจุดนี้ค่ะ เป็นเสมือนโชว์รูม เป็นเสมือนที่ที่ประชาสัมพันธ์สินค้าของเรานะคะ แล้วก็สถานที่ตรงนี้มันเหมาะสมกับการที่เราจะนำผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณค่าเนี่ยมาประดับวางตรงนี้เพื่อไปต่อยอดกับ ขยายตลาดตามที่ต่างๆ ส่วนเหมือนเป็นศูนย์กลางนะคะตรงนี้สำหรับ คู่ค้าของเราหรือ partner นะคะ หรือผู้เรียนรู้เช่นว่า ชาวต่างชาติที่จะมาเรียนรู้ ศิลปวัฒนธรรมไทย เราก็ใช้ตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางของการเรียนรู้ด้วยส่วนหนึ่ง สำหรับคนไทยตามภูมิภาคต่างๆ ที่ต้องการจะสืบสานงานศิลป์ อันนี้เอาไปต่อยอดก็สามารถมาเรียนที่นี่ได้ค่ะค่ะ อ่าเรียนก็จะจะจะสอนเป็น private ด้วย แล้วก็สอนเป็นกลุ่มด้วย กรณีเป็นกลุ่มนี่เราก็จะทำเป็นเวิร์กช็อปนะคะ การที่จะนำไปเป็นอาชีพนั้นก็จะได้เป็นส่วนๆไป ก็จะไม่ได้ทั้งหมด แต่ถ้าท่านมาเรียนเป็นเป็น private ตัวต่อตัวนะคะ ท่านก็จะได้ไปเป็นอาชีพด้วยค่ะ สำหรับแนวทางการพัฒนากลุ่มนะคะ แม่แมวก็ไม่เคยหยุดนิ่งเลยค่ะ ปัจจุบันนี้การพัฒนากลุ่มนี่จะมีการแตกยอดออกไปหลากหลายกว่าเดิมค่ะ เนื่องจากว่าอิทธิพลของโลกออนไลน์นะคะ เราสามารถเข้าไปดูในโลกออนไลน์ได้ เราเข้าไป search ดูได้ตามตามตามแพลตฟอร์มต่างๆ แล้วก็นำมาพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆ เชื่อมโยงกับทางภาครัฐภาคเอกชนนะคะ ที่เขามีตลาดรองรับตรงไหนจุดไหนที่เขามาพัฒนาเราแล้วมีตลาดรองรับ เราก็เข้าไปค่ะ เข้าไปตรงจุดนั้น แล้วก็อย่างยกตัวอย่างอย่างของ King Power นะคะ มีการมาออดิชั่นที่สถาบัน มาออดิชั่นแล้วของเราก็ติดค่ะ ของเราติดแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ได้เอาเข้าไปขึ้นขึ้น shelf ที่ King Power รางน้ำนะคะ ก็ปรากฏว่าขายดีค่ะ ได้รับการตอบรับดีมาก แล้วก็ไม่พอส่ง ตอนนี้เราผลิตไม่พอส่งนะคะ ตอนนี้ อันนี้เป็นงานชิ้นเล็กๆนะคะ ที่ประดิษฐ์จากกระดาษนะคะ กระดาษเคลือบด้วยกาวลาเท็กซ์ ชิ้นงานตัวนี้นะคะ เราส่งเข้าไปขายใน King Power นะคะ จากการออดิชั่นแล้วก็ได้รับการคัดเลือกให้เราได้ไปวางที่ King Power ปรากฏว่าออเดอร์เยอะมากค่ะตัวนี้ ขายดีค่ะ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะ รวมถึง เราก็พัฒนามาเป็นตัวนี้ด้วยค่ะ ให้ได้หลากหลายมากขึ้นนะคะ ประโยชน์ใช้สอยก็อันนี้เอาไปแขวนหน้ารถก็ได้นะคะ เอาไปแขวนหิ้งพระเล็กๆก็ได้ค่ะ หรือเป็นของฝากของที่ระลึกก็ได้ ปัจจุบันนี้คนที่มาจากเมืองนอกเขาก็เห็นคุณค่าของงานไทยมากขึ้นนะคะ เพราะสังเกตว่าลูกค้าจะซื้อของพวกนี้กลับไปบ่อยๆ แล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆค่ะการสืบทอดนะคะ โครงงานการสืบทอดนะคะ แม่แมวก็ตั้งเป็นวาทกรรมไว้เลยว่าการสืบทอดเรามีชื่อว่าการสืบสานงานศิลป์มิให้สิ้นสูญนะคะ ก็ต้องมีทายาทค่ะ เพื่อมาสืบทอดคนรุ่นใหม่ แล้วสำหรับคนรุ่นใหม่นี่จะทำเป็นงานคราฟต์เหมือนกับเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันทำไม่ได้ ตอนนี้คนรุ่นใหม่เขาก็ต้องมีนวัตกรรมเข้ามาช่วยนะคะ การผลิตเนี่ยจำนวนต้องน้อยลง แล้วมูลค่าต้องมากขึ้น ตัวแพคเกจจิ้งต้องสวยงามและหลากหลาย แล้วก็ตอบโจทย์ผู้บริโภคมากขึ้นค่ะสำหรับปัจจุบันนี้นะคะกำลังพัฒนาอยู่เช่นเดียวกันค่ะ จุดนี้
อยู่ได้ โต๊ะโต๊ะตรงนั้นเหรอ